ชอบคนสวยเนาะ เดี๋ยวสวยกัดแม่ก็บ่นหนูอีกอ่าสวยไอ้สวยหนูซื้อฉวยค่ะหนูชื่อฉวย อืมแม่นะชอบกวนหนู ให้หนูกวนแล้วแม่ก็ด่าหนู ก็หนูน่ารักอะลูกหนูขนฟูฟูยูจีหนูจนจูปูแม่รักหนูค่ะ อืมจวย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 โอ้ยจวยจวยจวย อืมอืมดูมือแม่มีแต่รอยข่วนทั้งนั้นเลย อืมเหมียวน้อยกัดแม่นี่เห็นไหม รอยข่วนเต็มไปหมดเลยอ้าวโดนล็อกแล้วเรา โดนล็อกแล้ว แม่ขอร้องคุณแม่ขอร้อง ฮะโอ้ กอดแม่กอดแม่โอ้อย่ากัดแม่นะ แล้วน้องกินนมอยู่นะน้องกินนม น้องกินหม่ำมัมน้องกินหม่ำมัม น้องกองกันเอเล่ กองกันเอเล่ เอา จักดอง ไอตัวเล็กๆน้อยๆไปไหนน้อ ตัวเล็กๆกินนมอยู่เนี่ย ทูฟู อ้าวนั่นไงโอ้นี่ไงตัวน้อยๆเนี่ย ตัวน้อยๆให้น้องเข้าไปกินนมด้วยลูก ตัวใหญ่น่ะนะไปกินนมแม่ ไปกินนมคุณยายเหรอเอา